มาดูอีกหนึ่งกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียที่มีการพูดถึงสนามบินเบตงกันบ้างค่ะ หลังจากสร้างเสร็จต้องบอกเลยว่าสร้างเสร็จมาแล้วประมาณเกือบสองปีแล้วแหละสองปีกว่าแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไม่มีการเปิดให้บริการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเปิดไปเช็คอินอย่างเดียว แต่ไม่มีการบินเข้าออกอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีการพูดถึงในโซเชียลมีเดียรวมไปถึงค่ะ ก็ล่าสุดก็มีแผนที่จะขยายรันเวย์ด้วย ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ ก็มีการถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียโดยทางกรมท่าอากาศยานก็ได้แจ้งประเด็นดังกล่าวแล้วนะคะ ว่าข้อเท็จจริงที่ถูกต้องก็คือทางกรมท่าอากาศยานเนี่ยได้ดำเนินการก่อสร้างสนามบินเบตงตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาคมนาคมในพื้นที่ อย่างที่เราทราบค่ะว่าสภาพพื้นที่ของอำเภอเบตงเนี่ยอยู่บนภูเขาสูงชัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่สะดวกต่อการเดินทางด้วย ก็คือเวลาเดินทางไปแต่ละครั้งเนี่ยจะกินระยะเวลานานกว่าปกตินะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะมีการก่อสร้างสนามบินดังกล่าวค่ะ ทางกรมท่าอากาศยานเนี่ยก็ได้ศึกษาความเป็นไปได้ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทางกายภาพและทางเศรษฐศาสตร์แล้วนะคะ จึงได้ข้อสรุปก็คือทางวิ่งหรือว่ารันเวย์เนี่ยขนาด สามสิบคูณหนึ่งพันแปดร้อย เมตร สามารถรองรับเครื่องบินขนาดเล็กที่นั่งค่ะ โดยสอดคล้องต่อระยะของการพัฒนาตามขนาดและความต้องการเดินทางของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ สำหรับเส้นทางบินขึ้นลงนะคะ ก็จะอยู่ในน่านฟ้าของประเทศไทยเท่านั้น ไม่ล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่หลายคนพูดถึงในโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ขณะนี้มีสายการบินขออนุญาตทำการบินไว้สองเส้นทางด้วยกันก็คือ หนึ่ง หาดใหญ่ค่ะ เบตงหาดใหญ่ และเส้นทางที่สองก็จะเป็นดอนเมืองเบตงดอนเมืองค่ะ ปัจจุบันสนามบินแห่งนี้ก็เปิดให้ใช้บริการนะคะ แต่จะใช้สำหรับเที่ยวบินทางราชการและเที่ยวบินส่วนบุคคลค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุนะคะที่ยังไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์หลายๆคนงงว่าทำไมถึงยังไม่มีนะคะเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยประการสำคัญเลยก็คือสายการบินพาณิชย์ของเอกชนค่ะเขาต้องดูในเรื่องของความคุ้มค่าทางธุรกิจก่อนว่าเมื่อเปิดบินจะมีผู้โดยสารแต่ละเที่ยวบินเท่าไหร่คุ้มค่าหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่พาณิชย์เขาเอกชนเขามองถึงความสำคัญส่วนแผนการขยายรันเวย์ค่ะจาก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เมตรเป็น สองพันห้าร้อย เมตรขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อทำให้ท่าอากาศยานเบตงจอดเครื่องบินขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่งได้ สาม ลำเพื่อที่จะรองรับปริมาณการจราจรทางอากาศที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงคมนาคมมีมาตรการให้สนับสนุนสายการบินตามมติครม.ทั้งการลดค่าธรรมเนียมค่าขึ้นลงอากาศยาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่ะค่าธรรมเนียมจอดอากาศยานส่วนในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันที่นั่งผู้โดยสาร เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ค่ะก็เร่งรัดการเจรจา หากได้รับการอนุมัติก็น่าจะเปิดได้เลย อย่างไรก็ตามค่ะ จากข้อมูลที่กล่าวไปข้างต้นนี้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าการดำเนินงานของกรมท่าอากาศยาน มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ในความต้องการที่จะพัฒนาท่าอากาศยาน ให้สามารถรองรับการเดินทางทางอากาศยานของประชาชน รวมถึงพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนั่นเองค่ะ